เรามาดูมือถือที่เรียกได้ว่ามาช้าแต่ว่าว้าวทั้งวงการครับกับ realme GT เจ็ด Pro นะ รุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับชิปแน่นอนคือ Snapdragon แปด Elite สามารถซูมไกลได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่า ไม่พอสามารถเอามือถือไปถ่ายใต้น้ำได้อีก ในงบประมาณที่เรียกได้ว่าถูกกว่าหลายรุ่นที่เปิดมาพร้อมๆกันอีกนะฮะ มาดูกันดีกว่าว่าจะน่าสนใจมากแค่ไหนสเปคจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ ก็ต้องพูดกันตามตรงนะครับว่า realme GT เจ็ด Pro เนี่ยเป็นหนึ่งในรุ่นที่หลายคนเนี่ยรอคอยมากๆนะครับมีทำหลุดสเปคออกไปในเพจเยอะมากๆนะหลายคนเนี่ยให้ความสนใจมากว่าน่าจะเป็นรุ่นแรกๆแหละที่ใช้เป็นตัว Snapdragon แปด Elite นะครับแต่ความเป็น Snapdragon แปด Elite ของตัว realme GT เจ็ด Pro มันคือความท็อปในระดับที่ว่าชูถึงเรื่องความแรงไม่พอนะยังชูถึงเรื่องกล้องที่เรียกได้ว่าเทพมากๆนะฮะมาพร้อมกล้องหลังถึง สาม ตัว แต่เป็น สาม ตัวที่ซูมไกลได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่านะครับแถมถ่ายใต้น้ำได้ด้วยเนี่ยน่าสนใจมากๆนะครับ อย่างแรกมาเล่าถึงเรื่องของหน้าจอและการดีไซน์กันก่อนนะครับ ในส่วนของขนาดหน้าจอจะอยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ตัวนี้เป็นหน้าจอแบนนะ แต่ขอบเนี่ยจะโค้งเล็กน้อยนะครับ ในขนาดที่เท่าๆกันนะทั้ง สี่ ด้าน ซึ่งก็จะเป็นเทคโนโลยีนะครับ Eco Sky Screen นะครับ ซึ่งนอกเหนือจากนี้เนี่ยก็จะมีเทคโนโลยีในการปรับแต่งสีนะครับที่ทำโดย Samsung เนี่ยแหละ ที่จะทำให้ค่าความสว่างหน้าจอเนี่ยสูงไปถึง หกพัน nits เลยนะครับ และแน่นอนครับสีสันเนี่ยจะดูสดเป็นพิเศษนะครับ เนื่องจากว่ามีเทคโนโลยีอย่างตัว Eco Sky Screen นะครับเป็นเวอร์ชันสอง และจอเป็นแบบ โอ แอล อี ดี Plus ด้วยนะ แปด ที แอล ที พี โอ และในเมื่อเป็นสายเกมครับ จอก็ต้องเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์อยู่แล้วครับ รองรับการเล่นเกมในทุกรูปแบบเลยครับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus Gorilla Glass Victus การกันแบบกระแทกนะก็จัดเต็มเหมือนกัน ในเรื่องของการดีไซน์ฝาหลังเรียบหรูตามสไตล์ realme เลยครับ เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในรุ่นที่ผมว่าก็สวยพอสมควรเลยนะ มี สาม สีเลือกโดยเฉพาะสีส้มเนี่ยสวยโดดเด่นมากๆ ว่าด้วยเรื่องน้ำหนัก body โดยรวมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบสองจุดแปด กรัมนะครับ การกันน้ำกันฝุ่นเนี่ยรุ่นนี้จัดเต็มกับตัว ไอ พี หกสิบเก้า นะครับ ซึ่งบวกมากับ ไอ พี หกสิบแปด ที่สามารถรองรับ Rain Water Touch นะครับ สามารถ touch screen ได้ขณะที่แบบมีน้ำเกาะอยู่บนหน้าจอนี่ก็ทำได้เหมือนกันนะ แน่นอนว่าเป็นลำโพงคู่อยู่แล้ว สแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอแบบ ทรี ดี Ultrasonic ส่วนมาพูดถึงชิปนะครับ ก็ต้องบอกว่าด้วยความว่าเป็น Snapdragon แปด Elite นะครับ แน่นอนว่าเป็นชิปที่แรงมากๆอยู่แล้วนะครับ รุ่นนี้ก็แน่นอนมาพร้อมกับการรองรับแบบ Wi-Fi เจ็ด นะครับ ความเสถียรด้าน Wi-Fi ก็สุดยอดอยู่แล้วนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเลยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของมาตรฐาน แรมกับ ROM นี่แหละครับ อย่าง แรมเนี่ยก็เป็น แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ X ครับ ซึ่งจะเริ่มต้น สิบสอง กิกนะ แล้วก็ Storage จะเป็นแบบ ยู เอฟ เอส สี่จุดศูนย์ นะครับ เริ่มต้น สองร้อยห้าสิบหก กิก ซึ่งด้วยชิปเนี่ยมันแรงมากๆอยู่แล้วเนาะ แต่เรื่องหนึ่งที่เราต้องพูดกันก็คือการจัดการระบายความร้อนนะครับ โดยตัวนี้เนี่ยก็ยังชูเด่นว่าเออยังเป็นมือถือสายเกมนะ ต้องมี วี ซี Cooling Duo เลยนะ ก็คือแบบมี สอง แผ่นใหญ่ๆเลยนะครับ มีแผ่นระบายความร้อนแบบขนาดใหญ่นะครับ ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ มิลลิเมตรกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งจะทำให้ประสิทธิภาพเนี่ยสูงขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ รุ่นนี้เนี่ยจัดเต็มกับแบตเตอรี่ถึง หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ อีกอย่างที่น่าสนใจคือการชาร์จเร็วที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์เนี่ยแหละครับ ชาร์จเต็มเร็วมากๆ แน่ๆเนี่ยภายในแค่ สามสิบเจ็ด นาทีเท่านั้น ซึ่ง Realme เนี่ยขึ้นชื่อเรื่อง SuperVOOC อยู่แล้วนะครับ เร็วมากๆ มาเล่าอีกเรื่องหนึ่งคงเป็นเรื่องของกล้องเนี่ยแหละครับ กับกล้องหลังที่ให้มาถึง สาม ตัวนะครับ อย่างตัว main หลักเนี่ยเลือกใช้เป็นเซนเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เก้าศูนย์หก ซึ่งให้ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ กันสั่น โอ ไอ เอส Ultra Wide แปด ล้านนะครับ และที่สำคัญคือ Periscope Telephoto ครับ อันนี้ก็ของทาง Sony เช่นกัน ห้าสิบ ล้านพิกเซล โดยสามารถซูม Optical ทั่วไปเนี่ยก็ สาม เท่าครับ แต่ถ้าซูมดิจิตอลเมื่อไหร่เนี่ย พี่แกซูมไปไกลถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่ากันเลยทีเดียว เรียกได้ว่าซูมได้ไกลกว่าบางรุ่นที่เน้นกล้องอีกนะฮะเขาก็มีภาพตัวอย่างให้ดูเลยครับว่าซูมไกลเนี่ยมันประมาณไหนนะ ก็ถือว่าใช้ได้พอสมควรครับ ทั้งนี้ต้องมารอดูตัวจริงอีกทีนะว่าซูมไกลมันจะสุดขนาดไหนนะ อีกอย่างหนึ่งที่เขาชูเป็นจุดเด่นคือการถ่ายวิดีโอใต้น้ำถ่ายภาพใต้น้ำทำได้เช่นกันนะ แบบภาพตัวอย่างที่ชูในงานเปิดตัวเลยครับ ส่วนกล้องหน้าก็พอใช้ได้ครับ สิบหก ล้านพิกเซล แล้วว่าด้วยเรื่องสีสันการจัดจำหน่ายนะครับ จะมีให้ทั้งหมด สาม สีด้วยกันนะครับ ก็ สาม สีที่เราเห็นตรงนี้เลย แล้วก็ราคาครับจะเริ่มต้นนะสำหรับตัวแรม สิบสอง กิกรอม สองร้อยห้าสิบหก ครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ อันนี้คือราคาที่แปลงจากเงินหยวนมาแล้วนะครับ ก็บวกลบเล็กๆน้อยๆทั้งนี้ครับต้องมารอดูว่าเข้าไทยนะจะเปิดมาที่ตัวไหนเนี่ยอาจจะเป็นตัวแรม สิบหก กิกรอม สองร้อยห้าสิบหก ก็ได้นะครับ ประมาณ หมื่นแปดพัน นะฮะ ถ้าเข้าไทยก็อาจจะสัก สองหมื่น นิดๆ โดยประมาณ แต่ดูจาก realme ประเทศไทยแล้วคิดว่าน่าจะเร็วๆนี่แหละครับที่จะเข้าไทย ดังนั้นเนี่ยรอกันได้เลย ทุกคนคิดเห็นเกี่ยวกับรุ่นนี้ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้นะครับ หากชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะ อย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆ เพื่อจะไม่พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆถัดไปของ ZZT I ZIXZESTER เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับ See you again ทุกคนครับ ติดตามข่าวสารอื่นๆเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook ได้เลยนะ ลงเรื่อยๆเลยครับ เจอกันครับ